นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนะคะ
ของสังคมไทย จึงได้กำหนดให้ทุกภาคส่วนศาสตร์หลักในการต่อสู้กับยาเสพติด ที่มุ่งเน้นการดำเนินการให้ปัญหายาเสพติด ที่อยู่ในระดับที่สามารถควบคุมไม่ให้ขยายตัวได้ กับนโยบายของรัฐบาลในการดำเนินการป้องกันธานี จึงได้จัดทำแผนงานโครงการตามแผนปฏิบัติพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติดอย่างทัพอากาศ รวม 525 เมตร รักษา มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 800 ผู้ค้าในชุมชนเข้ารับการบำบัดรักษาให้มากที่สุด บำบัดรักษาให้มีอาชีพการงาน การศึกษา และไม่กระยากรรมที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน 5. เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง สามารถเฝ้าระวังและป้องกันปัญหายาเสพติดได้ตอนธานีสำนักการพัฒนาชุมชนจังหวัดองของมนุษย์ และในส่วนของเทศบาลนครอุดรธานี ได้ร่วมทำให้ชุมชนนั้นได้มีที่อยู่อาศัยสำหรับในส่วนการส่งเสริมความร่วมมือกับโครงการชุมชนอุ่นใจได้เทศบาลนครอุดรธานีขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะนี่ก็เป็นบัญชีรายชื่อนะคะรายครัวเรือนที่จะเข้าร่วมโครงการชุมชนอุดรสุขก็ได้มอบบัญชี
ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร เราเชื่อว่าเราเพียงแค่ใช้กำลังและไปยิงเป้า ในเชิงนโยบายและแนวอุดมการณ์ เปลี่ยนลูกหลานของเราอย่างไม่รู้ตัว ว่า ท่านผู้ปกครองจะทราบหรือไม่ ขณะที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ลูกหลานท่านอยู่ที่ไหน ท่านทราบหรือไม่ลูกหลานท่านเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ ผมว่าท่านไม่ทราบ อันนี้เองครับ ซึ่งนำมาซึ่งโครงการอบอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ไม่ได้หมายความลูกหลานท่านติดยาเสพติด แต่เรากำลังจะเอาคนส่วนใหญ่ของเราคืนมา และจัดการกับคนกลุ่มน้อย ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการเสพการผลิต และการค้า นี่ต่างหากคือแนวทางในการที่เอาชนะยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน ขึ้นมา ทุกคนก็ ผู้หญิงเป็นช่างเขาละ ผู้ชายและผู้หญิง
ที่จันเพญ เพื่อขจัดยาเสพติดเป็นไทย 3ข้าพเจ้า จะร่วมมือ ร่วมแรง และร่วมใจ ประสานพลังแผ่นดิน
สร้างสังคมและประเทศชาติให้เข้มแข็ง
ให้ยั่งยืนและเพื่อดำรงไว้แผ่นดินไทย สืบไป
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดร
การบูรณาการมาจับดูเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มาผู้เข้ามารับบริการ
มีเยอะไหม คนมาเยอะ
ตอนนี้เกือบ100กับ200
เรามากันตามวงรอบหรือว่า
ค่ะ
มาเฉพาะ หรือมาตามสัปดาห์ละจังหวัด
ออกตามชุมชน
ช่วงระบาดแล้วทีนี้จะมี
แล้วก็ยังมีเยี่ยมบ้านด้วย
มีอะไรนะฮะ มาผู้ว่าฉีดได้
ก็เลยมาเยี่ยมบ้าน เพราะว่าเกิดถ้าเด็ก
ตัวเล็กนะคะ ผู้ชาย นี่เป็นศูนย์นะฮะ ดีจัง
เพราะวันนี้มีหอใจขาวด้วย
ส่วนใหญ่จะรักษาสุขและในชุมชนของเทศบาลเนี่ยท่านนายก เลยเดินมาไม่ทันที่อยู่ในเป้าหมายยาเสพติดนี้
แต่หลักใหญ่นี่คือชุมชนจากบ้านโครงการบ้านมีคง
จนของคนที่อยู่ใน
ใช่ครับ
ไม่ได้เพราะเหตุผล
มันมีสองสามประการคือหนึ่งเขาอยู่อย่างนี้ มันมีความสุขแล้วก็เป็นแหล่งที่ เอื้อในเรื่องของการด้วยครับ จะมีส่วนหนึ่ง
อย่างนี้เราต้องลด จัดการในอะไร
โอ้อยากฉีดเลยสัตว์
ยังไม่ฉีดอีกเหรอ จับฉีดมานี่ละหนึ่งดีแล้ว
มาเลยค่ะได้เลยค่ะ
แบกฉีดมือซ้าย